นี่กางเกง เห็นป้ายศิริราชปะ เห็นปะก็เลยไม่ให้ทำถูกไหมเราก็ไม่กล้าใช่ไหม ไอ้พวกนี้มันก็ได้ทีเขาเสียบผมว่ามีส่วนกันนะ เดี๋ยวโทรถามพี่บูเลยดีกว่าพี่ลองถามเนี่ย